ตารางสอบไล่รายบุคคลยังไม่ออก แต่อยากทราบวันเวลาสอบเช็คตรงไหนมาดูกันครับ วิดีโอนี้พี่ยุทธจะมาแนะนำวิธีการดูวันและเวลาสอบของวิชาที่เราลงทะเบียนไว้ในเทอมนี้นะครับ วิธีการดูให้เข้าดูผ่านระบบ e-service นะครับ ก็เข้าระบบ e-service พิมพ์ eservice.ru ใน Google ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ อันดับแรกแน่นอนต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนใส่รหัสนักศึกษาแล้วก็รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนหานะครับ ตรงส่วนคำว่าพิมพ์ใบเสร็จนะครับใบสีเขียวกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเราจะเจอใบเสร็จของแต่ละภาคที่เราเคยลงทะเบียนไว้เราก็เลือกภาคที่เราต้องการดูนะครับ ให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ พยายามอย่าไปยุ่งกับสีแดงนะ กดสีเขียวนะครับ แล้วก็พอกดเข้าไปปุ๊บใบเสร็จลงทะเบียนก็จะขึ้นมา 2 จุดที่ต้องเช็คนะครับ อันดับแรกพี่ยุทธอยากให้เช็คเรื่องของศูนย์สอบก่อน มุมบนด้านซ้ายดูไปเลยครับว่าศูนย์สอบที่ระบุไว้ตรงกับที่เราเลือกไหม ต่อมาเราก็มาดูวิชาที่ลงทะเบียนและแต่ละวิชาสอบวันเวลาไหนก็จะมีกำกับไว้ในนี้เลยนะครับ วันและเดือนมีอยู่แล้วชัดเจน แต่เวลา ดูตรงไหนในวงเล็บถ้าในวงเล็บเป็น A ก็คือวิชานั้นสอบช่วงเช้า 9 โมงถึง 11 โมงครึ่งถ้าในวงเล็บเป็น B แสดงว่าวิชานั้นสอบช่วงบ่ายคือบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงครึ่งนะครับนี่ก็คือวิธีการดูวันและเวลาสอบของแต่ละวิชา ส่วนห้องสอบเลขที่นั่งสอบอดใจรอตารางสอบไล่รายบุคคลจะประกาศก่อนสอบประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ